ทำงานหนักๆแล้วจะรวยจริงหรือ วันนี้อาจารย์หญิงมีไอเดียดีๆมามอบให้กับทุกคนนะคะ การที่เราทำงานหนักๆทำงานเยอะๆเนี่ย แต่ทำงานไม่ถูกวิธีทำงานที่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรให้กับงานของเราเลย ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้กับชีวิตของเราเลย มันก็ไปถึงจุดหมายปลายทางยากนะคะ บางคนนะคะมัวแต่งมโข่งนะคะ นั่งทำอะไรที่ไม่ได้มีไอเดียนะคะ นั่งทำอยู่อย่างนั้นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีงานทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยฉันทำอยู่นะฉันยุ่งอยู่นะคะ แต่สิ่งที่ยุ่งนะคะ ไม่ได้เพิ่มรายได้ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้กับเราเลยนะคะ เราคิดว่าเรายุ่งเราทำเยอะ แต่เราลองคิดดูนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันสร้างรายได้ให้กับเราไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะต้องโฟกัสให้ตรงจุดและลงมือทำให้ตรงจุดอะไรที่ไม่ใช่นะคะ เราดูว่าสิ่งนั้นมันสร้างรายได้ให้กับเราไหม บางคนนึกเสียดายเงินนะคะ เสียดายเงิน 20 บาท ที่จะเอาไปหยอด เครื่องซักผ้านะคะ แล้วเลือกที่จะมานั่งซักผ้าเองนะคะ เวลา 1 ชั่วโมงนั้นนะคะ เราสามารถเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปนั่งชมคลิปต่างๆ ที่สร้างไอเดียสร้างเงินล้านให้กับตัวเรา หรือเราจะประหยัดเงิน 20 บาท เพื่อที่จะมานั่งซักผ้าเอง แล้วชีวิตก็อยู่ที่เดิมวังวนอยู่แบบนั้นนะคะ เราเลือกเอา เราเอาเวลา มาทำอย่างอื่นดีกว่าไหม